Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับพบกับแม็กอีกแล้วครับจากเพจ Mitsubishi Campaign D by Mac นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สี่ สาม นะครับช่องทาง YouTube ครับ Mac Mitsubishi ครับก็วันนี้นะครับแม็กจะพามาดูรถนะครับนี่ครับเป็นตัว Triton นะครับตัวเตี้ยตัวนี้จะเป็นตัว Limited ของเรานะครับซึ่งตัว Limited เนี่ยมีทั้งหมดสามสีเนาะก็ปกติจะเป็นสีขาวหลังคาดำแต่ตัวนี้แม็กจะพามาดูครับเป็นสีดำล้วนนะครับก็มีความพิเศษอะไรบ้างก็คือตัวเนี้ยของตัว Triton นะครับเป็นตัว Limited เนี่ยก็จะมีกระจังหน้าเนี่ยที่เป็นสีดำเนาะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยกระจังหน้าก็ตัดสีดำเลยแล้วก็มีอีกสีนึงก็เป็นสีส้มนะครับตัดสีดำเหมือนกันซึ่งตัวนี้เป็นสีดำก็คือดำ all black เลยแบบดำล้วนเลยนะครับ ก็ความพิเศษของโปรโมชั่นนะครับก็ที่จัดแต่งให้ลูกค้าเนี่ยก็คือหนึ่งเลยที่เห็นด้านหน้านะครับลูกค้านะครับติดตั้งเป็นตัวสเกิร์ตนะครับตัวนี้อ่ามีลายเส้นตัดสีแดงนะครับเป็น Sport Rider นะครับสวยมากครับตัวนี้ อ่าด้านข้างครับ เปลี่ยนแม็กนะครับแม็กเดิมนะครับจากสิบหกนิ้วนะครับสีดำนะครับเปลี่ยนให้เป็นลูกค้าอ่าเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับนี่ลายก็ตามที่ลูกค้าเลือกมาเลยครับ ห้า ห้าก้านนะครับตัวนี้มีน็อตนะครับ สีม่วงคาลิปเปอร์นะครับสีน้ำเงินนี่ จัดให้ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตข้างครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับมีให้ครบอ่า ดูครับ แต่งหล่อแบบนี้ครับชุดแต่ง อ่ามาดูสเกิร์ตด้านหลังครับนี่ ลูกค้าไม่ขอกันชนท้ายนะครับให้ถอดออกนะครับกันชนท้ายเราไม่ได้เอาไปเก็บไว้นะครับเรา เอากลับให้ลูกค้าด้วยนะครับก็คือเป็นของแท้จากศูนย์เราถอดออกแล้วก็เอากลับให้ลูกค้าด้วยเปลี่ยนใส่เป็นสเกิร์ตด้านหลังอย่างนี้ให้ลูกค้าเลย นี่ครับมีความเป็น limited นะครับ ก็จะมีตัว หนังสือนะครับที่เป็นตัว limited ที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้ ครับกระบะ liner ครับ ติดตั้งให้ด้วยนะครับจบอยู่ในโปรโมชั่นสปอยเลอร์หลังนะครับนี่ มีให้ด้วยครับ อ่า ทีนี้เรามาดูครับ ภายใน นี่ครับ แคปมีความกว้างครับเปิดได้ถึงเก้าสิบองศาครับ บอกแคปนะครับแถมให้นี่นะครับ ด้านในครับมีจอครับ รุ่นนี้นะครับเป็นจอทัชสกรีนให้แล้วนะครับ ก็สำหรับรุ่นตัวเตี้ยนะครับหน้าดุตัว limited ตัวนี้นะครับก็มีจอสัมผัสทัชสกรีนให้นะครับพร้อมสามารถฟังวิทยุนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอีกทั้งยังเชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนได้ก็คือเชื่อมต่อของ Apple CarPlay ได้นะครับผมอ่า ที่พวงมาลัยก็มี multifunction ให้เหมือนเดิมครับลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับ ก็ออปชันของตัวเตี้ยเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าหมดนะครับพับเก็บให้อัตโนมัติ นี่ครับ นี่สวยครับมือจับก็เป็นสีดำ กระจกก็เป็นสีดำนะครับก็ ตัวนี้นะครับจบครบอยู่ในโปรโมชั่นนะครับก็ออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ได้ครบตามนี้เลยนะครับมีทั้งล้อแม็กนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับพร้อมประกันภัยนะครับก็ฟรีค่าจดทะเบียนฟรีค่าพรบให้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแถมนะครับฟิล์มกันสาด liner นะครับแถมให้หมดนะครับ จบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตามโปรโมชั่นลูกค้าได้แบบนี้เลยไม่มีเก็บเพิ่มค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับจ่ายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็สำหรับลูกค้านะครับสนใจอยากจะได้รถที่สวยๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาหาแม็กนะครับอยู่ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สี่ สาม นะครับหรือแอดไลน์ได้นะครับเดี๋ยวแม็กจะทิ้งไลน์ไว้ที่ ลิงก์ด้านล่างเนาะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้แม็กด้วยนะครับว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ